ครับสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดียามค่ำยามคืนเลยพี่น้องออกไต่เห็ดได้ครับมื้อนี้ <laughs> ว่าไต่หอยพี่น้องเว้าผิด <laughs> เจอกันยามคืนเลยพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ หาหอยพี่น้อง หาหอยไปก่อยพี่น้อง อู้แม่ง
สวัสดีค่ะ
แม่งก็หลายหลายเลยพี่น้องมาหาหอยมื้อนี้
มื้อนี้ มาหากินกลางคืนพี่น้อง
หากินยามคืน <laughs> หากินแต่ยามเว้นหลายมื้อแล้ว กินแต่ผักจนว่าแล้วมื้อนี้กิน ขอกินโปรตีนจักหน่อยพี่น้อง กินบักหอย
งมหอยพี่น้อง
หอย
มาจับหอยค่ะหอยเชอรี่นะคะ
หอยเชอรี่
ก็จะ
รู้สึกว่าคนสิหลายเด้อพี่น้อง
เขาว่า เพิ่นเก็บไปแล้วเพิ่นว่ามันเขาอ้วนดีเนาะหอยอ้วนดีพี่น้อง
แม่นเขาเก็บ มันคือหน่วยใหญ่ๆก็เขาสิเก็บไปเบิดแล้วแหละก็บ่เบิดดอกพี่น้องก็สิเหลือนั่นแหละแต่ว่าสิบ่หลายเนาะนี่เด้นี่นี่นี่ มันซั่นนี่ก็เก็บเลยนี่
หอยอ้วน
หอยเชอรี่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้หอยเขาจะอ้วนจะแซ่บอยู่ดอกนี่เด้นี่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 นะ
เขาออกหากินกลางคืนเนาะ
นี่นะนี่นี่นะเฮ้ย มีเนี่ยอยู่
ส่ำนี้แหละจั่งบ่หยาบ คันใหญ่ใหญ่หลายก็หยาบ
แต่ว่า ธรรมชาติของคนก็อยากได้ตัวใหญ่ๆเด้ บ่อยากได้เด้อตัวน้อย
ส่ำนี้
นี่นี่
อ้วน
กินหอย
หอยหอย
ตำส้มพอเนาะก้อยก็ได้ลาบก็ได้หอยนี่ก็เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อพี่น้อง
ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่ง ต้ม จ้ำแจ่วก็ได้เนาะ หอยนี้ หอยก็ดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเขาบ่ฮู้แล่นหนี
แมงตักเต่าแหม
ไก่แมงตับเต่า
แมงตักเต่าบ่แม่น
บ่อย่าเอาเขาท้อแมงตับเต่า
เขาบ่แม่นสิสอนถืออยู่
นี่เด้นี่หอย ซ้อนก็ถือแล้วถือถ้าซ้อน
แมงตักเต่าแหมบ่แม่นเขาสิสอนถืออยู่บ่
มากับบ่าวรถเช้านี้เด้อพี่น้องพู้นอยู่แถวพู้น
กำลังนำก้นมา
กำลังนำกลมา เทศกาลกินหอย ตอนหน้าฝนนี่แถวนี้ท่วมเบิดเด้อพี่น้องน้ำ
แมงตักเต่า
นี่เด้นี่ สองตัวนี่
ตาใหญ่มาใส่ครับเต็มกระตานี่สิไปได้บ่พี่น้อง
ตายไง อันนี้เป็นงานที่หนักไปหนาเด้อพี่น้องบ่ได้เบาไปหนาเด้
เต็มกระตา
มันบ่ม่วนน้ำเขาบูดอยู่แล้ว <laughs> บูดหัว
ถือบ่ มาหาสอนแมงตับเต่าบ่ แมงตับเต่าลอยเต็ม
สอนกะถือพี่บ่หอย เก็บพี่ พี่ พี่ ว่าถืออันนี้มามือหนึ่งก็เลยบ่ว่า
หน่วยหน่อย
อันที่เห็นบ่ตอนนั้น เดี๋ยวเอาบ่อนนี่นะ นี่ นี่ นี่บ่อน
หน่อยแฮง
พี่เด้ พี่ พี่ พี่
เก้า
นี่เด้
อามันนี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ เก็บ นี่
ถ่ายเด็กหน่อย
ใช้กาวได้บ่ ใช้อากาวบ่น่ะ กาวตัวนี้ อันนี้อาทิตย์เที่ยงตัวนี้
หายหมด โอ้
แต่สมันนะ ใส่หัวหน้า ใส่หัวหน้าเล็กหน่อย
ไม่มี
ปลาละลาเฮ็ดจะได้กิน ฮะ
ให้แม่ แม่ได้มาบ่
บ่
ไปนั่นนี่
โอ้ ได้เครื่องทุกปุ๋ยเลย
นั่นน่ะแม่มันตัวน้อยๆนะ
โอ้ สิกลับบ้านแล้วนะ ครับ
<laughs> เด็กน้อยมาหาหอยพี่น้อง
กลางมาดอนแล้วนะกลาง
มันบอกมีเขามาไต่ซุมื้อเด้เนาะ
กลางมาสอนแม่ตักเต่าสิบ่ถือเองนี่
ตักเต่าอ่อนบ่คัดแก่ โอ้ มีอ่อนมีแก่บ่
ฮะ โอ้
อันนี้นี่นี่
ลอยเต็มอยู่แม่ตักเต่า
หอยอ้วนดีอยู่ หอยเต็มดีอยู่นี่
ปากเต็มดี
ปากเต็ม ปากเต็มพูรูอยู่บ่หอย อื้อ หอยใหญ่ๆเนาะ เห็นบ่ รูแมงตับเต่าเต็มอยู่ นี่แม่ อยู่ใต้ขาหนู
เห็น
เต็มอยู่ รูแมงตับเต่า
เต่าสิหลายอยู่
ตับเต่าหน่อย
แต่คนว่ามันยังอ่อนอยู่
อ่อน พี่น้อง เขียดตะหน้าเขาเสื่องกันครับนี่ อีหลีตัวนั่นแม่
เออ ก็อีหลี นี่ นี่หอย
เสียงปลาตีน้ำบัวบัวอยู่นะบ่
แมงตับเต่า
หากินแนวสิแล้ว หาเห็ดหาหอยนี่แหละ <laughs> หอยใหญ่ หอยใหญ่
นี่อ้วน
หอยใหญ่พี่น้อง ตับเต่าหน่อยละล่ะ
โอ้ หอยทรงอ้วนดีพี่น้อง เพราะว่าหน้าเขาเต็ม
ว่าคนยางจนน้ำขุดเบิดเนาะ พี่
น้ำคุณ
พี่โอ้เป็นเต่าหลายหลาย สองตัวนี่ เป็นลูกแมงตับเต่าเลยพี่น้องกำลังเกิดกำลังออกเต็มเลยครับ กำลังน้อยๆครับ พี่น้องหลายครับลูกแมงตับเต่า
โอ้
ตัวหลังดำ
กำลังขึ้น
พี่เดช
นิดหน่อยยำผมเห็นเนาะ
กระปิงเห็นบ่กระปิง
เฮ้ยไห
พูดไปพูดแล้วเอ้าจับ <laughs> กระปิงตัวน้อยเองดอก ซ้ำเข็มนี่นี่ดินี่กระปิงเห็นไหม
ขึ้น
กระปิงเข็มหน่อยเกี่ยวอยู่นี่ กระเดียวกระเดียวอยู่นี่พี่น้องไปแล้วกระปิงหน่อยด้วยครับ บ่หนูจะคว่ำดอกกระปิงหน่อย เอ้ย
อยู่ลึกๆ
นี่ต้องเลือกสิ ปึ๊บ ยื้อ อู้นั่น <laughs> อยู่นี่เอามาจับมาดู
ไหวก่อน
ตกลงนี่เองหอยบ่หัวลอยนี่แต่ว่าเนาะ ดี โอ้หอยหลายอยู่พี่น้องเลย พอได้กินเด้อครับ
น่าจะแค่กินเลยคนไหน
เออ นี่ก็บอกไปหลายเลยผมเอาไปพอกินแล้วครับ ใส่หอย
โอ้โหได้พี่น้อง
ต้นนี้ก็ได้ต้มหนึ่งแล้วพี่น้องได้ก้อยหนึ่งแล้ว หอยใหญ่หอยใหญ่
นี่เหลืองๆ สีหัวขาวๆ เลย หัวขาวจะคูนเลย
คอหน่อยพี่น้อง ยามกลางคืนนะสิปลาสิบอกไว้ตื่นคนนะครับแต่ยามเว้นนี่จวดเลยเลย
นี่
หอยจับหอย
ปลาคอนั่น
คอหน่อย จับเบิ้งทำทาบ่จับได้บ่ ไปจอย หน่อยก็ลายเนาะลูกหอยลายเลย ตัวนี้ว่ามีคนยางว่าน้ำใส น้ำใสเนาะตัวนี้เนาะดี
ยังบ่หอนนี้บ่ งูนะมันจะเปิดก่อนหน้าตะเกา
โอ้ยไงครับ เฮ้ยหอยอยู่น้ำฟังด้วยนี่ นี่ หน่วยใหญ่เลยครับ ถ้าควายตัวนี้ไหมจะเก็บได้ มือเต็มไปเหรอ มาแน่นี่ กองไว้อยู่นี่ มือใส่
ถูกหอยหลายค่ะ
ลูกหอยหลายหลาย กองเอเรียอยู่นี่เอามากองไว้บางหนึ่ง มื้อนี้มันใหญ่แฮงพี่น้อง ปาดนี่ หัวใหญ่พี่น้อง หัวใหญ่ มือสิจับแล้วพี่น้อง เต็มมือแล้ว หนักไปหนาเด้อพี่น้อง บักหอย
โอ้ หน่วยนี้แม่ โอ้ย ใหญ่พี่น้อง
เต็มกะต่าแล้วบ่
โอ้ย เต็มกับ 6 ทุ่มหมดแล้วเนี่ย กะต่า
ตาใส่สร้างได้
ตาอ้วนเนาะ เหลือง เหลืองวิ่งนี่เลย กลับบ้านครับ นี่เอาซะนี่แหละ จริงๆก็อยากได้หลายกว่านี้แหละ มันหนักไปหนาเนาะ บักหอยบ่ได้เบาไปหนาเด้
เอาแต่พอกินก่อนเนาะ
พอกินพี่น้อง
เอาเชอรี่อ้วนๆค่ะ
เดี๋ยวก็ติดตามชมเด้อพี่น้อง เมนูหยัง ได้เมนูหยังเนาะ ใส่รถก่อน บ่มาใส่รถครับพี่ บ่
ใส่สอบนึง
โอ้ ใส่ถุง ห่วย เขามีแต่หน่วยใหญ่ๆตัวนี้แหม
คัดสรรเนาะ
ฮะ คัดใหญ่ๆเลยตัวเนาะ
คัดใหญ่
ตั้งนี้บ่คัด
ส่วนนี้มันจะหน่วยใหญ่
<laughs> ครับพี่น้องเข้าบ้าน เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่านี่สิต้มต่อพุ่นน่ะ
ต้มต่อเลยบ่
นะ